พครับ
อืมค่ะคราวนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่ามันจะลามไปมีตัวละครเยอะหลายคนเนี่ยนะคะก็มีกรณีของจอจานจอจานที่ว่าเนี่ยก็หนีไม่พ้นก็คือคุณเจ๋งดอกจิกนั่นแหละนะคะคุณยศวริศหรือว่าจะมีจอจานอื่นเพิ่มมาอีกก็ก็ว่ากันไปนะคะอาจจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ในระหว่างทางนี้ค่ะแต่กรณีของคุณเจ๋งดอกจิกหรือว่ายศวริศนะคะ
อืม
ทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติหลายๆคนอาจจะบอกว่านี่เลยกลายเป็นประเด็นที่วันนี้เนี่ยคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยนะคะ มาที่ทำเนียบรัฐบาลยังไงก็ต้องเจอสื่อถามแล้วก็ถามจริงๆเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเจอสื่อยังไงก็ต้องโดนถามก็เลยบอกว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ยุ่งด้วยนะคะสำหรับคดีของเจ๋งดอกจิกปัดตอบนะคะแล้วก็เซ็นให้พ้นจากคณะทำงานนะคะหลังจากที่สังคมนั้นกังขาแล้วก็วันนี้เดินไวเลยค่ะรีบเดินหนีจากสื่อไปรีบเข้าประชุมครม.ทันทีนะคะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ให้สัมภาษณ์นะคะในช่วงเวลาหนึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีที่มีการลงนามในเอกสารคำสั่งให้นายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกออกจากคณะทำงานตั้งแต่เดือนธันวาคมว่ามีความชัดเจนอย่างไรและสามารถระบุวันที่ให้ออกจากตำแหน่งได้หรือไม่คุณพีรพันธ์บอกว่าผมไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ไม่ยุ่ง เมื่อถามย้ำว่าสามารถระบุวันที่ให้พ้นจากคณะทำงานได้หรือไม่คุณพีรพันธ์บอกไม่ตอบอ่ะคุณพีรพันธ์ไม่ได้บอกว่าไม่ตอบคุณพีรพันธ์ไม่ตอบค่ะแล้วก็เดินนะคะเข้าห้องประชุมครม.ไปทันทีนะคะถ่ายภาพกันแทบจะไม่ทันเลยค่ะ